คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับข่าวข่าวหนึ่งนะครับต้องบอกว่าไม่เป็นข่าวหรอกแต่ว่ามันเป็นในรายการรายการหนึ่งนะครับผมผมเนี่ยได้ไปดูมานะครับเป็นรายการเสือสิงห์กระทิงซ่านะครับของทางช่องสามนั่นเองก็เขาได้นำพี่ซีเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญในรายการนะครับผมแล้วก็เขาจะพูดถึงในกรณีที่มีหลายกรณีเลยเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักของพี่ซีตั้งแต่เริ่มคบกับพี่เอมมี่แรกๆนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของละครเรื่องแบบว่าหมดสัญญาเรื่องแบบว่ามีอ่าเกี่ยวกับความแบบไม่เข้าใจกับทางสัญญาหรือเปล่ามีแบบว่าไม่พอใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเกี่ยวกับการออกมาเป็นนักแสดงอิสระเขาก็มาพูดถึงกันนะครับเดี๋ยวผมติดเครดิตไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันใครอยากดูเต็มก็เข้าไปดูได้นะครับส่วนวันนี้ผมจะตัดคลิปสั้นๆนะครับผมเอามาให้ทุกคนดูนะครับเป็นเกี่ยวกับที่พี่ซีนะครับผมพูดถึงละครเรื่องใหม่นะครับที่กำลังจะลงในให้กับช่องหนึ่งแต่ไม่ได้พูดถึงว่าช่องไหนนะครับแล้วก็มีในกรณีที่แบบว่าพี่ตุ้ยเนี่ยผู้ที่เป็นพิธีกรเขาก็ถามพี่ซีว่าตอนนี้เนี่ยมีของทางช่องสามเนี่ยติดต่อไปบ้างหรือเปล่าให้มาเล่นละครนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูกันนะครับคลิปสั้นๆที่ผมตัดไว้ตรงต้นคลิปนั่นก็จะเป็นเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับที่พี่ซีเนี่ยกำลังจะได้เล่นละครนะครับซึ่งต้องบอกไว้เลยว่ากระแสที่มาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องแก้วขนเหล็กนั่นเองที่พี่ซีกำลังจะลงนะครับ
ต่อให้เป็นนักแสดงอิสระ หัวเด็ดตีนขาดยังไง ก็ต้องรับบทพระเอกเท่านั้น
ไม่จริงเลยไม่จริง เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยก็ไม่ใช่บทพระเอก
อ่า
ฮะ ล่าสุดเดี๋ยวที่ถ้าเดี๋ยวให้ทางทางค่ายเขาโปรโมทดีกว่า
พี่ซีบอกว่าไม่ได้เป็นพระเอกนะครับผมบอกเลยว่าแกบอกแล้วว่าไม่ได้เป็นพระเอกนะเรื่องนี้แน่นอนว่าเรื่องแก้วขนเหล็กเนี่ยตัวเด่นนั่นก็คือจอมเมคินที่เป็นพระเอกนั่นเองเออไม่ใช่เป็นพระเอกเป็นผีดูดเลือดนั่นเองนะครับเป็นจอมเมคินที่เป็นผีดูดเลือดนะครับนางเอกก็คือหนูนาหนึ่งธิดาครับส่วนพระเอกนี่ฟิล์มธนภัทรนั่นเองนะครับเล่นเป็นพระเอกนะส่วนพี่ซีเนี่ยมาเป็นแบบเป็นแบบโอผีดูดเลือดผีดิบตัวใหญ่เลยนะครับเป็นตัวโกงใหญ่เลยนะอันนี้พี่ซีก็บอกแล้วนะครับอันนี้ยืนยันจากปากพี่ซีว่าไม่ได้เล่นเป็นพระเอกนั่นเองนะครับผมส่วนอีกในกรณีหนึ่งนะครับผมพี่ตุ้ยเนี่ยเขาได้สอบถามพี่ซีว่ามีผู้จัดทางช่องสามเนี่ยได้ชักชวนมาเล่นละครให้กับทางช่องสามบ้างหรือเปล่านะครับพี่ซีก็บอกว่าเออมีมีบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปสั้นๆกันดีกว่าว่าพี่ซีเขาว่าไง
สุข
กดดันไหมถ้าได้เป็นพระเอกคู่กับนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องสาม
ไม่กดดันแน่ๆไม่ได้คิดขนาดว่าอยากเล่นกับนางเอกคนไหนแต่มีคิดว่าเรื่องอะไรที่ผมอยากเล่นมากกว่า
มีช่องสามติดต่อบ้างครับพี่
ก็ <laughs> ก็ก็มีครับมีบ้าง
อ่าก็ประมาณนั้นครับเขาทักพี่ซีไปว่าแบบเอออยากให้มาเล่นละครให้กับช่องสามบ้างอะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆแล้วพี่ซีเนี่ยก็เออแกผลงานแกดีอ่ะเกี่ยวกับเรื่องบู๊เกี่ยวกับเรื่องละครอะไรแบบเออมัน work อ่ะเพราะว่าเป็นพระเอกใหญ่เป็นพระเอกดังนั่นเองนะครับตอนนี้พี่จักรจันทร์ก็เล่นละครเรื่องตุ๊กตาผีให้กับทางช่องสามอยู่ตอนนี้นะครับก็คือมีโอกาสที่นักแสดงของช่องเจ็ดเนี่ยจะมาเล่นให้กับช่องสามได้นะแต่ว่าถ้าเราจะมาพูดถึงว่า ของทางช่องสามเนี่ยถ้าเอาพี่ซีมาเล่นเนี่ยมีโอกาสที่พี่ซีเนี่ยจะเล่นให้กับละครของใครและค่ายไหนสำหรับผมเนี่ยปิ้งขึ้นมาอย่างเดียวเลยคือพี่ซีเนี่ยเคยเล่นให้กับหนังของคุณเฉิดบุญภักดีวิจิตรนะครับผมเป็นเครือเดียวกับอาฉลองภักดีวิจิตรเนี่ยในตอนนั้นของทางช่องเจ็ดนั่นคือเรื่องดุจตะวันดั่งภูผานั่นเองนะครับเล่นเป็นบทไทยเป็นพระเอกคู่กับแนทนัชชานั่นเองนะตอนนั้นก็เคยเล่นด้วยกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องอ่าเป็นเรื่องละครของทางค่ายอาหลองจูเนียร์เนี่ยของกับทางช่องสามเนี่ยโหมีละครที่แบบว่าเปิดแบบเปิดเยอะมากอะที่จะรีเมคใช่ไหมอย่างที่แบบเคยได้ดูหลายๆคลิปที่ผมทำไปนะครับมีแบบว่าโอ้โหเยอะมากเลยละครที่จะรีเมคนะครับแล้วในปีนี้เนี่ยมีแผนที่จะทำเรื่องดาวคนละดวงกับเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควผมเลยคิดว่ามีโอกาสถ้าพี่ซีเนี่ยจะมาเล่นให้กับช่องสามเนี่ยมีโอกาสอาจจะลงหนังของทางคุณเฉิดบุญหรือค่ายอาหลองจูเนียร์ก่อนได้นะเพราะว่าด้วยความที่เขาเคยทำงานร่วมกันนะครับถ้าบอกว่าเคยอาจจะลงเรื่องดาวคนละดวงที่กำลังจะทำก่อนเพราะขุมทรัพย์แม่น้ำแควเนี่ยน่าจะเป็นแผนต่อไปนั่นเองดาวคนละดวงถ้าลงก่อนนะครับอาจจะเล่นเป็นบทพระเอกไงบทพี่พีททองเจือนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่พีททองเจือเนี่ยรับบทเป็นพระเอกในอดีตนั่นเองพี่ซีอาจจะมาเล่นเป็นพระเอกแล้วก็บทพระรองบทนางเอกบทนางรองเนี่ยใครจะมารับบทเนี่ยก็คือน่าจะเป็นนักแสดงช่องสามนั่นแหละอันนี้คือการพูดถึงความน่าจะเป็นนะแต่ว่ายังอาจจะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของค่ายอาหลองก็ได้อาจจะเป็นค่ายอื่นที่แบบว่าเอออยากชวนพี่ซีมาเล่นละครรักคู่กับแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมกับนางเอกของทางช่องสามก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะอันนี้พูดถึงความน่าจะเป็นอ่ะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับผมพูดถึงเกี่ยวในกรณีที่พี่ซีเนี่ยได้บอกแล้วว่าในเรื่องแก้วขนเหล็กนะครับผมของตัวเองเนี่ยไม่ได้รับบทเป็นพระเอกอย่างแน่นอนและแท้จริงนะครับพี่ซีเนี่ยก็มารับบทเป็นผีดูดเลือดนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่แบบว่าเป็นของทางช่องสามเนี่ยได้ชักชวนพี่ซีเนี่ยมาเล่นให้กับละครของทางช่องสามแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่ายังยังอันนี้เป็นแค่แบบชวนเฉยๆพี่ซียังไม่ได้ตอบตกลงเพราะตอนนี้พี่ซียังกำลังเริ่มที่จะถ่ายทำเรื่องแก้วขนเหล็กอยู่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความน่าจะเป็นนะถ้าที่พี่ซีจะมาเล่นช่องสามเนี่ยจะได้เล่นกับทางช่องไหนผมคิดว่าน่าจะเป็นอาหลองจูเนียร์ก่อนเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนคิดมีความคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์กันดูแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ฉันจำไม่ได้ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน ทำไมฉันไม่เคยสนใจในตัวเธอ แต่เธอรู้ไหมว่าฉันเปลี่ยนกลายเป็นอยากพบเจอ เพราะรอยยิ้มของเธอ มันทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป วันเวลา ก็พาสองเราได้พบได้ซึ้งใจ และวันเวลาก็พาเธอไปจากฉันเช่นกัน อย่างน้อยฉันก็เคยมีเธออยู่ข้างกันความสุขที่ทำทุกอย่างด้วยกัน สำหรับฉันมันมีความหมายอยากขอบคุณที่ผ่านเข้ามาฉันคงคิดถึงเธอมากมายเธอไม่คิดไม่เป็นไร วันละนิดวันละน้อย ก็ยังดี แม้จะเป็นเพียงในช่วงเวลาไม่นานเท่าไรเธอก็ต้องไป ฉันยังห่วงใยเธอเหมือนเดิม แม้นาฬิกาไม่ต่อเวลาให้เพิ่มเติม เวลาที่มีอยู่ ฉันจะใช้ทุกวินาที วันเวลาก็พาสองเรามาพบมาซึ้งใจ ก็วันเวลาก็พาเธอไปจากฉันเช่นกัน อย่างน้อยฉันก็เคยมีเธออยู่ข้างกันความสุขที่ทำทุกอย่างด้วยกัน สำหรับฉันมันมีความหมายอยากขอบคุณที่ผ่านเข้ามาฉันคงคิดถึงเธอมากมายเธอไม่คิดไม่เป็นไร วันละนิดวันละน้อย ก็ยังดี อย่างน้อยฉันก็เคยมีเธออยู่ข้างกันความสุขที่ทำทุกอย่างด้วยกันสำหรับฉันมันมีความหมายอยากขอบคุณที่ผ่านเข้ามาฉันคงคิดถึงเธอมากมายเธอไม่คิดไม่เป็นไร วันละนิดวันละน้อย ก็ยังดี